สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี สุขุทุกคน วันนี้ก็วันที่สิบห้าครับผม วันที่สิบห้า เดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับผม วันนี้ก็สิพาแฟนเพจนะครับมาเบิ่งงัวเล่นะครับเนาะสายเล่ อันนี้ครับงัวสายเล่นะครับเนาะ โอ้เล่เล่เล่ ลูกผูด้วยครับเนี่ย นี่ดีนะครับเนาะ นี่หนา เพิ่นครับน้ำนมเพิ่น เพิ่นนะครับลูกเพิ่น เรื่องกินยาในวัดต้องห่วงครับผมว่าเลยเนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนคลับอยากได้ จึงทักมาโทรมานะครับเด้อ สำหรับเล่ๆเนาะครับเนาะ แม่เพิ่นหนาดีทั้งลูกทั้งแม่เพิ่นเนาะครับเนาะหนาดีครับผม แข้งขาใหญ่ดีครับผมทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่น ตัวลูกเพิ่นสมบามันไว้ไว้เจ้าครับ พ่อพันบามันครับผมเล่ผสมมันครับเนี่ย บันไทยใหญ่ครับผม ถ่ายผายดีนะครับเนาะ กว้างดีครับผม แม่ลูกคมนี่มันจะมาแม่เพิ่นเสิงทั้งบ่ทันเสิงบ่ฮู้นะครับเด้อเพราะว่าเพิ่นอยู่ปล่อยอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับเนาะแต่ว่ามีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงอยู่ครับเนี่ย เสิงบ่เสิงก็บ่ฮู้คือกันเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นปล่อยไว้ มีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงอยู่ครับผม อ่ะ
นี่เกิดอยู่นี่แม่
ครับใหญ่ครับใหญ่
มันหน่อยไปไหนเลย
ใหญ่หนาผม ครับผมแม่ลูกลูกเล่คมนี่เนาะครับเนาะลูกเพิ่นออกสไตล์บามันพอเพิ่นบามันเด้อครับเด้อ
มามัน
เพิ่นเปิดครับผม เพิ่นเปิดเพิ่นเปิดไว้ เจ็ดสิบแปดเด้อครับนี่หัวคมนี่เนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนครับ อยากได้ก็ยังทักมาโทรมาครับผม ราคานี่มิตรภาพอยู่ครับผม พูดนะครับแม่เพิ่น ออกสไตล์มันเล่คือกันเนาะครับเนาะแม่เพิ่นก็ได้
พวกเรื่องหมูผิดเลยลูกนุ่มพักก็ได้ม่วนแม่
พูดนะครับนะเออคนใหญ่เป็นใหญ่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งลูกคนอีกทีหนึ่งครับผม เบิ่งนะครับทั้งแม่ทั้งลูกกันเนาะครับเนาะ แม่ลูกลูกตัวผู้ครับผม สำหรับตัวแม่เพิ่นเนี่ยบ่มั่นใจนะครับว่าเซิงเฮียงเพราะว่า เพิ่นปล่อยไว้น้ำตัวผู้เนาะครับเนาะมีตัวผู้คุ้มฝูงอยู่ครับผม งัวเพิ่นไหลเนาะครับเนาะ เจ็ดสิบแปดครับผมแม่ลูกคมนี่ แฟนเพจแฟนครับจะได้ก็จังทักมาโทรมาครับผม พูดนะครับผม ท้องแม่เพิ่น เป็นหัวอ่างใหญ่เลยครับเด้อ พูดนะครับเบิ้งเอาเลยครับผม แข้งขาคอเข้าเพิ่นบานครับผม ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับแข้งขาเขาเขาใหญ่ดี เอิกบักเผาใหญ่เป็นใหญ่ครับผมบันท้ายเพิ่นใหญ่เป็นใหญ่ผายดีเนาะครับเนาะ กว้างดีท้ายเพิ่น ผายดีกว้างดีตามสไตล์เล่นะครับผม สไตล์เล่นี่ก็เล่เขาลุ้นนะครับเนาะแฟนเพจแฟนคลับอยากได้ก็จังทักมาโทรมานะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้เนาะครับเนาะ สำหรับงัวเล่ก็สิปิดคลิปไว้ซ้ำนี้แหละครับผม เปิดราคาเบาๆครับผม